สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาบอกกันอีกแล้วพี่น้องวันนี้กะชีวิตคือการเดินทางเนาะไปอีกแล้วพี่น้องวันนี้สิไป York เด้ตอนนี้ก็ตีห้าพี่น้องตีห้าแจ้งจังปางแดดออกแล้วเสียงก็แหบแหงเบิดตีห้าออกสวยจักน้อยหนึ่งมื้อนี้
Are we on time to this morning?
No, a little bit late, fifteen minutes late.
Yeah, but we're gonna get there six twenty. Like fifteen minutes, yes, from home, yeah, so that's two and a half hours, you know, really, to get to Torksey.
อืม อากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง
Maybe they know something we don't know. Decent or not?
I think about สามแสนเจ็ด
Oh, I have to be up now.
อืม
Just getting
ลุงกิน น้ำ
this big house now.
อืมโอ้ยเบิ่งท้องฟ้าพี่น้องงามงามตอนนี้อยู่มอเตอร์เวย์ทางสไปเมือง York เมือง York พนักงานขับรถทั้งสองข้างทางก็เป็น ทุ่งนา
Where's the camera again? I forget.
เจ้าเนาะ ทำไม
There on the left now. Somewhere.
ส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ พวกเราแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรังห้องได้ซ้ำนี่ <laughs> นี่หมอกลงพี่น้องแนมหยังก็บ่เห็นแต่ว่าอยู่ในกล่องมันจะชัดกว่าอยู่ในอันของจริงอ่ะ ของจริงนี่ไอ้ไอ้หมอกเต็มหนึ่งออกแล้วพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งหกโมงยี่สิบสองนาทีฮอดเมือง York แล้ว มาแต่ตีห้าโมงครึ่งหกโมงยี่สิบเมือง York นี่ก็น่าอยู่พี่น้อง อันนี้ยังส่วนอยากมาอยู่อยู่
Huh?
You wanna stay in York, you say?
It could be.
Doesn't look that bad, does it?
อืมแดดออกแล้วพี่น้องเห็นแน่เห็นแน่เมือง York เมือง York แดดส่อง Traffic jam again. รถติดติดพี่น้องมื้อเนี่ยมาทางลัดมาทางเลดเฟิร์ดเลดเฟิร์ดเอาเลดฟอร์ด
Redford.
เลดเฟิร์ดเอ้าคือเสือ traffic jam อีก
Huh.
Traffic jam แปลว่ารถติด
Well, we should just stay on the motorway then, eh?
อืม <gasps> โอ้ย ไปทางใดก็ผิดนะสู
I think we'll come to Retford for a day out.
อืม
It's got a nice park in it.
อืม We come before.
And some charity shops. What is it? School?
School เหรอ
Hospital.
โรงพยาบาลพะนะโรงพยาบาล
Beautiful or not?
Yeah, monsoon.
Good. Have to be beautiful, eh?
Think mm, I must buy something beautiful for myself.
Ba ba black sheep.
ตึกงามๆค่ะ โอ้ it's a big house. แวว
Well, has it been? Have you done any good today?
ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ฮ้อนเป็นตาหน่ายได้ซื้อมื้อนี้ได้ใส่เสื้อธรรมดาได้บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวฮ้อนเป็นตาหน่ายหิวน้ำพระเอกกำลังซื้อของ ตลาดเปิดท้ายเขาเก็บแล้วพี่น้องเก็บเปิดละไปเมือง York มาสิถ่ายอยู่ York ก็บ่ได้ถ่ายเพราะว่า อันเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ มันฟ้าวซื้อน่ะนะพี่น้องมันบ่มีเวลาสิมาถ่ายวิดีโอ <laughs> ปานนั้นก็ยังย่างเกือบบ่แล้วอยู่นั่นนะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศบรรยากาศเสียงแหบเสียงแหงเบิดบ่ได้เว้าหยังดอกเว้าแต่ how much อาชีพ how much ข้อยมีอาชีพ how much เออแต่อยากหัว ไปร้านใดก็ how much how much เอาจักมัดบ่นะรถคนดำพี่น้องเขาเก็บกันหมดล่ะ โอ้ย hot hot ฮ้อนเป็นตาหน่ายไอเวทอยู่เฮียเด่น
Oh, I couldn't be bothered.
ฮะ ไม่ไปบ่ ไปเข้าห้องน้ำที่บ้านบ่พี่น้อง
No, came from my design.
Two pound any you want that one two pound
Right.
that one.
Uh, watch your back, watch your back, watch your back. Bye.
อืมบรรยากาศพี่น้องเขาเก็บเปิดละยืงยางยืงยางมีเฮียนไผเมียเฮียนมัน
That's it. Gotta go home.
Yeah. Yeah.
บรรยากาศบรรยากาศเบื้องหน้าข่อยแน่พี่น้องมื้อนี้เบิดเบิดมือเบิ่งแตะวิวแต่หน้าข่อยแน่ แล้วท่านผู้ชมสิว่า หน้าคนเฮ็ดวิดีโอมันเป็นแบบใด โอ้ยมื้อนี้ เขาเจ้าใส่เสื้อแขนสั้น ปกติแล้วอัน ใส่แต่เสื้อแขนยาวอะนะ บรรยากาศพี่น้อง
You left for?
เวลา ฮะน่ะเด้พุ่น
Oh, I thought that's yesterday.
ซื้อแล้วนะสิเมื่อได้บาด ถ่ายให้เบิ่งตอนจบ <laughs> I think so, every store.
So have you looked at all the stores? Good girl.
Every single one.
Let's go.
อือ โอ้ยฮ้อนแฮง ถ้าเบิ่งเด้อเดี๋ยวข้อยสิเหลื่อมมาบๆได้บัดนี้ บ่แม่นเหลื่อมมาบๆหนังหยังเด้ มันดำ <laughs> มื้อนี้มันสีแดงอีกสองสามมื้อมามันสีดำ ข่อยน่ะดำไวๆพี่น้อง มือข่อยนี่ไปเบิดล่ะ มือไปเบิดล่ะหนักบ่แอนนี่ heavy เหรอ
Maybe.
ข่อยบ่ได้ถือดอกพี่น้อง ผัวข่อยย้านข่อยเมื่อยเลาบ่ให้ข่อยถือจักเทื่อ คัน เห็น
Got four of those ink printer cartridges for fifteen.
How much? Oh, not good, not bad. I mean, not bad.
I can sell two and make five pound and keep the other two years.
โอ้ย you don't have to sell. Keep it.
Yeah, but you don't want too much colour. Ink. I don't know.
I think keep it expensive you know. แบบละพี่น้องแค่จอดจอดรถไว้พูนบักไกลหนึ่งมาแต่เมือง York ตื่นแต่ตีสี่ <laughs> ข้อยตื่นแต่ตีสามพุ่นข่อยตื่นแต่ตีสามพี่น้องเมื่อคืนข่อยนอนบ่หลับมันเป็นอีหยังบ่ได้เป็น เป็นนอนบ่หลับแม่เมื่อคืนนี่ ปานนี้อันนอนบ่หลับตื่นแต่ตีสามครึ่งตื่นมากะ นอนบ่หลับ ตอนนี้ยังบ่มีความรู้สึกว่าอยากนอนอยู่พี่น้อง เป็นอีหยังบ่นี่ บัดนี้ ก็ไป York ฮอด York ก็ประมาณหกโมงครึ่งหกโมงยี่สิบนี่ล่ะคันแม่นจำบ่ผิด วันนี้ก็ย่าง ประมาณเกือบสิบโมง เก้าโมงห้าสิบนี่ล่ะ ก็พากันออกจากเมือง York มาทอกสีรถติดติด รถติดเป็นตะนายมื้อเช้านี่ รถติดก็เลยอั่นเลี้ยวเข้า เลี้ยวเข้าอันเลดเฟิร์ดเนาะที่ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง เลี้ยวเข้าเลดเฟิร์ดแล้วก็สร้างสิมาฮอดนี่ก็ เที่ยงสิบห้านาทีช้าไป สิบห้านาทีเขาเปิดอยู่นี่อะเที่ยง พอดีเนาะ หั่นล่ะเดี๋ยวได้หยังแหน่เดี๋ยวสิไปรายงานให้เบิ่งพี่น้องเพราะว่าคันบ่ได้ขายกะสิเอาเมือบ้านให้เบิ่งได้อยู่นะแต่สมมุติว่าคันไปขายนำ ซื้อนำขายนำนี่ข้อยเขาบ่ได้เอามาให้เบิ่งเพราะว่า เอาไปขายเลยนะ <laughs> แกะใส่อันร้านขายเลยจังซี้เนาะมันก็เลยบ่ได้เอามารีวิวให้เบิ่งจั่งซี้นะพี่น้อง แนวอัน selfie stick ข่อยก็บ่ได้เอามาดอกข่อยใช้มือเซลฟี่เอา ปวดแขนก็สีทนได้ <laughs> สีทนได้สีทนได้ โอ้ยเมื่อยเมื่อยไปเมื่อ เฮา
Oh no.
เมื่อยเมื่อย <laughs> เมื่อยหมอยสวยแล้วแม่ หิวน้ำก็พ้องกัน มันบรรยากาศพี่น้อง